อ้าว บึงบัวสวยมากๆเลยค่ะ บัวขาวสวยมาก ปลาดุกพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย อุ้ย อุ้ยขนลุกเลยปลาดุก เอาอะไรมาให้ปลาดุกกินดี ตัวใหญ่มาก มีปลาดุกเผือกด้วย ขึ้นมาแล้ว อืม ตรงนี้ปลาของวัดนะคะ นี้เรากำลังจะเดินไปนะคะ เตรียมเครื่องสังฆทาน
ขอแสดงความรัก พุธที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช แรก หนึ่งวัน อีกไม่กี่วันก็จะถึงวัน
วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี
คือวันที่
เก้าแปด
ยี่สิบ
เก้าแปดอะไรเอ่ย เก้าแปดศูนย์
กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
อ๋อ เก้าแปดเก้าค่ะ
อาสาฬหบูชา วันเพ็ญ
เนี่ยเลขเก้าตัวนี้
ห้าค่ำเดือนแปด
บัง
ซึ่งเป็นหนึ่งในปีของวันพระในทาง และก็เดือนสามก็บุญครอบปีเดือนสี่ก็บุญเทศมหาชาติ เดือนห้าก็เป็นประเพณีตรุษสงกรานต์ พิธีของการไหว้พระและถวายทานเป็นลำดับ ขอญาติโยมทุกๆท่านได้ประนมมือขึ้นให้งามให้สวย ตั้งใจเปล่งวาจากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยว่าตามดังนี้ อิมินาสการเรนะ
มากเลย
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
โอ้ย นี่คือภายในนะคะ
อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ จบลงใส่ศีรษะครั้งหนึ่งต่อไปจงว่าพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา
อยู่ด้วย
มยังพันเต สังฆทานานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
คือบริเวณโดยรอบ
วะ
พระเจดีย์พุทธ
มาตาปิตุ ตาทินัญจา
พุทธชยา
ญาตกานัง
งดงามมากๆเลย
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย
เดินมารอบวัดก็จะเจอต้นโพ ต้นโพ
ยะถา วา
สวยงามมากเลย
หาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นี่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ งดงามมาก
จบกราบพระอรหังสัมมาพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โยมน้ำที่กรวดวางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวคุณโยมถือขันข้าวนั้นไป
เข้ามาข้างในกว้างใหญ่
หมามันรู้ ว่าใครดีไม่ดี
นี่นี่มะมะพร้าวแปลกพี่ก๊อฟ มะพร้าวออกเป็นพญานาค นี่ เห็นไหม เห็นไหมพญานาค นี่คือที่วัดนะคะ เราจะมาช่วยกัน จัดของนะคะ นี่ค่ะมาจัดของกัน แยกเสื้อ นี่ เราจะต้องมา แพ็คของกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดพัดลมเอาก็ได้ไหม
เปิดตัวเดียว แต่พัดลมมันไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
เราหั่นเอามะ
พัดลมตัวเดียว
ค่ะ มาแพ็คของ เราต้อง จัดขนาดเสื้อกัน
L สอง X
ภารกิจของพวกเรา
เอ็กซ์ แอล สองตัวเลย
อะไรนะ
หนึ่งแปดหนึ่งธนวัฒน์อินคงพันธ์ใช่ไหม อันนี้หนึ่งแปดหนึ่งนิธิคงอินคนละคนเลย หนึ่งแปดหนึ่งนะ ไปอยู่ข้างล่างเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดธนวัฒน์อินอินคงพันธ์ปะ ไม่หนึ่งแปดหนึ่งของเขาเป็นเลขอะไร นี่ไง หนึ่งแปดหนึ่งก็พูดชื่อมา หนึ่งแปดหนึ่งธนวัฒน์ อินคงพันธ์
L พี่โอ
พูดไม่ค่อยชัด
สอง เอ็กซ์ แอล
ทำไมอันนี้มันเขียนว่าสอง เอ็กซ์ แอล หกสี่หกวะ มีเขียนว่าพี่ว่าสี่สิบหกอ่ะ ใช่ใช่
สอง เอ็กซ์ แอล
เอาตามนี้นะ
หนึ่งเก้าห้าแล้วต่อด้วย
เขียนให้
งั้นหรือเปล่า
เก้าห้าต่อได้เลย
สอง
ไม่มีนะเดี๋ยวแล้วนะ อ่ะสองศูนย์สอง
แล้วก็
อ่าแล้วหกกิโล
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
สอง เอ็กซ์ แอล
จัดขนาดเสื้อ
เอ็กซ์ แอล
ผลงานของพวกเรา ใส่เบอร์ ใส่ชื่อใส่เลขที่ตาม ไซส์ที่สั่งขนาดขนาดที่ใส่มา เรียบร้อยจริง
พี่แจ้งว่าขอให้ใครก็ตามที่มีรายชื่อตามเนี่ย ต้องแยกออกมาเป็นไซส์ของตัวเอง ภายในวันนี้ ก่อนห้าโมงเย็น
เอา
เออก็ถ้าจะบอกเฮ้ยเราต้องส่งเขาภายในวันนี้
คุณพินนดาว
ฮะ
คุณพินนดาวค่ะสองสองสาม
โอเค
สองสองสองคุณพานทิพย์
ครับ
สองหนึ่งศูนย์คุณศิลาพร